ธรรมจักกับวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาภาลานสิยังวิหารติสิปตเนมิทไทยตัตราโหพระควาบันเจาะวะคีพิขั่วมันเตสีเทวเมพิเกเวียนตาปะพชินนนิสัยนัเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามัสสุขันติกานุโยโคฮิโนคโมวัตุสนิโกอนิโยอนัสสันทิโตโยจายังอัตตะกีละมะฐานนุโยโคทุกขอนิโยอนัสสันทิโต เอเตเตพิคเวอุบวันเตนุว่าคำมาบัชิมาปฏิปทาตคาเตนะวิสมุทาจักุกรณีนะกรณีอุศไมยะอภินญญาสัมโพธายานิภายในยะสองวัตติการตามาสัชพิคเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตนะวิสมุทาจักุกรณีนะกรณีอุศไมยะอภินญญาสัมโพธายานิภายในยะสองวัตติอายะเมวะอลิเกวะไทยโคมะโคเสียถิทางสัมมปติทิสัมมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายามุ สัมมาสติสัมมาสมาธิอายางโคซาบพิเขเวมิชมัชิมาปฏิปทาตถาคตินะอภิสัมพุทธาสกุลกรณีนะกรณีอุปสมายยะพิญญายะสมโพธายะนิพพานยะสองมัตติอีทางโหปนะพิเขเวทุกขังเนียสัจจังชาติปิตุขาชราปีตุขามารดาณปิตุขังโสกกะบริเทวะทุกขะโทมานัสสุปายาซาปิตุขาเบสัมเโยโคโดโคปิเหหิปะโยโคโดโคยามปิชฌนาเลหิตามตุขังสังกิเทนะปัจจุบานานะขันฐานตุขา อีทางโขปนาทิขเวทุกขัสมุทัเทยเลียสัจจังยายังปัญหาโปโนภวิการนันทิราคัสหัตตะตัตระตัตราที่นันทินี้เสยยะถีทางกามตัญหาปวัตตัญหาวิปวัตตัญหาอีทางโขปนาทิขเวทุกขานิโรธวเรียสัจจังโยตัสใสเยวตัญหายะอเสววิราคันิโรธจาโควัติณิสัโคมุติอเโยอีทางโขปนาทิขเวทุกขานิโรธาไมมีปฏิบัติเรียสัจจังอายะเมวะเิโยวอธากิโคมะโคเสยยะธีทาง สัมมาสิทิสัมมาสังกัปโปสัมมาวจัสัมมากัมมนโตสัมมาชีโมสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุขังเรียสัจติเมธิเวบุเพนานุสตเตสุธรรมเมสุจักหงุกดับไปที่ญาอุปนิพันยาัติวิชาอุปนิอโลโกปาิตังโคป็นอีทางทุขังเรียสันจังปริยญาณติเมธิเวบุเพนานุสตเตสุธรรมเมสุ สักขงเราไปเฮียนาองสปาที่บัญญบัวิชากอาโลโกกับบาี่ทางทุกขสมุทโยนีสัศจัรติเมพิเกเวบุเพอันุสุเตสุรรมเมสุจากคุ่งเไปเฮียนอสปาที่ปัญญาัวิชายร์ิอาโลโกไปที่ตังโคบันีทางลุกสมุทโยนยสัจัรปาตหันติเมพิเกเวบุเพอนรสุเตสุดทมเมสักคุ่งเไปเฮียนา ไปที่ปัญญาวัุวิชาวปทิอาโลโกปที่ตัางโคบัญญทางทุกข่ายสมุทโยริยะสันตังปัญญีนันติเมพิคเวสุทธิเนะรสึกเตสุดทัมเมสุดจักพุ่งเินไปที่อาอวัตปัญญาวัถุวิชาวทิอาโลโกไปที่ทางทุกขานี้ลคะ อนิยสันจติเมพิกเวปุเพรนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุตปาหิอนังอุปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุทปาิตังโคปนิทังทุกขานิโรธหอนิยสันจังสัฉิกาตัพันติเมธิกเวปุเพรนัุสุเตสุธรรมเมสุจากขุ่งอุปาหิอนันตุปาทิปัญญาวัตถุวิชาวัติอาโลโกอุทปาทิ อีทางทุกขนกาาันิโรธค่ไม่มีปฏิบัติทาระยะสันติเมพิโนเวโุพรนานุสุเตสุธรเมสุจะคู่เดือไปที่อนอัตตาทิปัญญาอนุปาทิวิชาอนาทอ,โโอาโโกไปที่ตังโคปฏิัทางทุกขานิโรธคา่ม่มีปฏิบัติทาระยะสัจ พาเวต่า <Few> พ <level> ันติเมทิพิเขเวบุเพยานุสตเตสุธรรมเมสุจักขุงทัปยาณัฏฐุปปัติทปัญญาอปปติวิเชวปัติอาโลโกตปาติตังโคปันีทางลูกขานิโรธาไม่มีปฏิบัติทานเียงสันตังพาเวตันติเมทิพิเขเวบุเพยานุสตเตสุธรรมเมสุจักขุงทัปยาณัฏฐุปปัติทปัญญาอปปติวิเชวปัติอาโลโกอุตปาติยาวะกิวันจะเมพิเขเมอิเมสุต่ตัสุดเลยงสันเจสุเอวันติบริวัตันทวารดัากาลังยานาภูตังยานิ เนวตาวะหังพิฆเวเสเหวะเกโลเกสมาระเกสสะพามิเกสสะสะพามัชิยาปะชายะสะเทอมนุสัยอนุตตราสัมมาสัมปวธิววิสัมพุทโธปัญจเดียสิงยะโตจารโขเมพิฆเวเอเมสุตะตโตสุยะสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารัสซากังยะทาปูตังยานะทัสนาสุิสุทังโหสิอะะรหังพิฆเวเสเหวะเกโลเกสมาระเกสสะพามิเกสสะสะพามัชิยาปะชายะสะเทอมนุสัยอนุตตราสัมมาสัมปวธิววิสัมพุทโธปัญจเดียสิงยะนันจัดปานัตเมทัสนาอุทัปปาติอากะ ปาเมมุติอายามติชาตินาทิทาวิภู์วัวเตหโวจัพพะวาตัมนาปจัลเวีงเกียร์ิคุปพระวาโตภาษีไทยนันทุอิมัสเวนจับปปนะโวยากะรัสมิงพายามาเนียสมาโตโกธัญสวาวิราชวิตัมนาลังธรรมจักรคุ้งตระปาพิยังเป็นจิสมุทัยยังธรรมังสัพันตานิโรธาธรรมจิตภวัติเตจัพพะวัตาธรรมจักเกปุมาเทวาสัทธามนุสซาไวซุงเอตัมพรวัตาพารานเสียงอิสิปตานีมิกทายันตะังธรรมัจจังบดิตังปติยัง สัมเนธนวะธรรมเนธนวะเทวีนวะมาเลนนวะขมุนาวาเกณฑ์นัสจวาโลกัสมินติภูมินางเทวานางสัตวนางสุตราวัจจตุมห์ราชิกาเทวาสัตธรรมนุสาเวสุงจตุมห์ราชิกานางเทวานางสัตวังสุตราวาตติปิาเทวาสัตธรรมนุสาเวสุงตาปปิงนานางเทวานางสัตวังสุตราวั ยามาเทวาสัทมนุสซาเวสุงยามานางเทวานางสัทธรรสุตวาดุสิตาเทวาสัทธรรมนุสซาเวสุงดุสิตานางเทวานางสัทธรรสุตวานิมานารตีเทวาสัทธรรมนุสซาเวสุงนิมานารตินางเทวานางสัทธรรสุตวาปิมานิมิสวัสวัตตีเทวาสัทธรรมนุสซาเวสุงปิมานิมิสวัสวัตตินางเทวานางสัทธรรสุตวาธรรมกายกาเทวาสัทธรรมนุสซาเวสุงเอตัมภะขวัตาพภารณะชิงยิสิปตเนมิกาคายเยนกำลังธรรมะจักรรมวัติตังวัตติยังสมนวาธรรนเนนวาเทวะวามานีนาวาเกนะ อิติหเตนะหเตนะมูเตนะยาวะธรรมะโลกาสะทัวปุคันจิอยันจัตัสสะจัศีโลกะทาตุสัมมกัมซัมกัมบิสัมมกัมบิสัมเวทีอัปมาโนสะโอลาโลโอปาโซโลเคปตุนะหติอติกามมีวะเทวานะเทวานังเทวานุภาวานะโคภาวัลธานังอุทานิสิอัญญสิวะระหูกัฏัญโยอัญญสิวะระหกกัฏัญโยติอิติหิตายสมาตตกัฏัญยสักัญญกุทัญโยเทวานามังอโหสิติหมดที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดนอกที่หนึ่ง อิติปิสโสภะควาอรหังสมาสัมุโทโธวิคตานา,าสัมปันโนสุะโตรลกวิทวนตโลปุริสธรรมมาสร้างทิสถาเทวะมนุษสร้างนางบุโทโธภะควาติสวาาโตภระวาตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิวจิจโกอบะนิโกบจัจจตังเวทิตัปโพวัญยุติ ช่วิปันโนภาว่าโตสาว่สางโคชุปฏิปันโนภาว่าโตสาวัสรางโคยะปฏิบัตโนภาว่โตสาวาสางโคสามีจิปฏิบันโนภาว่โตสาว่สโคยะนีทางสตารลิปุลิสายโยคานี้ทปุริสับบุกเอสัมว่าวะโต้เราวสวโคอาหุเนโยปหุนเนยทักคิเนโยอันชลีกเลยนโยอนุตรังปุนเขตังโลกาสาิ จินดามณีเปียงมันตังยงสังทางสังโกนาโอปัสสันตินิสินีห้างมาลาปิตะวะปิตาวะโอระห้างปะโพตันจามหาราชาตวังมังโปสัทุโนทีปังกาเวเทวโวสุปโพเสถิกินจิเทวเยสกโกปัดชังพัสมิงกินเนเทเนวะทัตตาปิตังเปียงกันตังสารีปุตโตภาวันตุเมสิธิลาพันชนานเยมณีมจินดาเปียงจัดท่านังสัวเพชนาผูชนะพยาเปียงมะมะสกัตตวาพุทธัตานังโอสะเท้าตมังวราง ทีตังเทวมนุตสา낭พุทธเตชะนะสหินานั้นตุปัทถวาสัพเพทุข่าวูปัสเมตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอสะาอุตมังวรางไปริราวุสมานังธรรมเตชะนะสหินานั้นตุปัทถวาสัพเพภยาวุปัสเมตุเตสกัตวาสร้างครัตนังโอสะาอุตมังวรางอาหุเนยังปะหุเนยังสร้างคาเตชะนะสหินานั้นตุปัทถวาสัพเพโลคาวุปัสเมตุเต บทที่จถึง11แล้วที่2อิติวิโสภะควาแลหังสัมมาสัมพุทโวิทาจัานัสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูลตโลบุริสธรรมมาสริสธาเดวะมนุสานางพุทโพภควาติสวาคาโตควาตาธโมสันติทิโกากาลิโกเอหิวสิโกโอวะเนโกปัจจตังเวทิตะโพมิยุิติสุปฏิปันโนควาโตสร้าสร้งโคสุปฏิปันโนควาโตสร้าสร้งโยไยปปิปันโนควาโตสร้าสรางโคสรามีจิปริปันโนควาตโตสร้าวสร้างโคอยปางท รักิเนโยอันสลีกาลณีโยอันตลังปุญญเขตังโลกัซาติจินดามณีปียังมันตังยะสังฆะสังโกนางอุปาสันติสีเนหังมาตาปิตาโอ,โอปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโปรสรัทุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเศธ,ธิกินจิเทโว เยสักโกปัชังทัสมิงกินเนวาทัตาปิยังกันตังสาริปุตโตภาวันตุเมสีลาพังสนานเยมานีจินดาปิยังสัทนานสัพภพชนะหูชนาปิยังมะมะ สกัตวาพุทธรัตนาอสธาุตมังวรางิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนะสหินานะสัตตุปัทถวาสภเทุกข้าวูปัสเมณตุเตสกัตวาธรรมรัตนาอสธาุตมังวรางปะริราวุสสมานังคภัตเตชนะโสหินานะสัตตุปัทถวาสภเระยาวุปัสเมณตุเตสกัตวาสังครัตนาอสธาุตมังวรางอาหุนยังปะหุนยังสังคเตชนะสหินานะสัตตุปัทถวาสภเโลคาวูปัสเมณตุเต บทที่7จถึง11รอบที่3อิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิหาจลานะสมปันโนสุขะโตโลกะวิทุนตโลปุริศะธัมมะสาลิสทธาเทวะหรุอซาพุบุโตภะคะวาตี สวา้าค no ่โตภาวาตาธรรมโมสันท no ah so. ิต er ิโกอาการลิโกเอหิวสิโกโอปไบรโกปจตังเวทิตาภูมิยูหิติสุปฏิปันโนภาวาโตซาวะซังโคสุปฏิปันโนภาวาโตซาวะซังโคแอร์ปปิปันโนภาวาโตซาวะซังโคซาบีสิปฏิปันโนภาวาโตซาวะซังโคยาทิทังสตาริปุริสายุคานิอัฐาปุริสาบุคาลาเอสะภาควาโตซาวะซังโคอาหุนเยโอปะหุนเยโอทักขีเนโยอัญชลีกัลนิโยอนุตตะลังปุณยเขตังโลกาซาติ จินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนาอุบาสันตีสีในห้างมาตาปิตาวาโอระห้างปะโพตันสามมหาราชาตะวังมังโปสันโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจีเทโวเยสโกปัดชัางทัสมิงกินเนวาฮัตาปียังกันตัสาสรีปุตโตพ่อวันตุมีสีธิลาพังชาานะเยแมนีจินดา,า,า,นา,า,า,นาเบียังธาจานางสัพเชนาพระอุชนาเบียมามม สังกัตวาคูทธรัตนังโอสะาอุตมังวรังจิตังเทวมนุสนังพุทตเตเชนะโสธีนานัตุปัฏทวาสัพเพทุกข้าวอุบสเมตุเตสังกัตวาธรรมะตานังโอสะาอุตมังวรังปะทิลาสวัมณังธรรมเตเชนะโสธีนานัตุปัฏทวาสัพเพกายอุบสเมตุเตสังกัตวาสังฆารตนังโอสะาอุตมังวรังอาหุเนยังปะหุเนยังสังฆเตเชนะโสทีนานัตุปัฏทวาสัพเพโลคาวอุบสเมตุเต บทที่สิบสองขนาชินนบัญชรชยาสนากระตาพุทธาเชตวามาลังสมาหานัจตุสัจชาจะพังยาสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกะลาฮโยพุทธาถวิสตินนยค่ะสเพปฏิคิตาไมหังพระแทเตเตมุนิสลาสีเสปฏิคิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิคิโตไมหังอุเรสภาคุณากะโรหาเทเเทเยเมอนุรุตโตอะริปุตโตจาคิเน ควรทันโยปิฎิภาคาสเมโมคารโนจวามะเกะค,คีเนสวาเนมหังอสุงอนันทาราหุโลกัสโปจามะหานาโมอุขาสุงวมะโสตะเกเกสัโตปิฎิภาคาสเมิโสุริโยมพังกาโรนิสินโนสีสัมปโนโหเปโตรวัีวะาเขโงกูม,มารากัสปโปเหโรมาเหสีจิตวาทัาโกโสมัยหังวัฒเนนิจังปฏิทาสีคุณากาโร คุณโนอังคุลิมาโลจับไปนันทิสิวรลีเฮราบันจ่าอิมมชาตาระเตกียกามมะเสสาสีทิมาเถลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีทิมาเถลาชิกาวันโตชิโนราสาชันเต ตาเสรีเชนะอาคัมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสีรคีเนเมตตาสุตตะการท่าชางปันโตอาสีวามีอคุยมาละกังขันธามูลาวิษันจ่าอาตานณติยาสุตตการอากาศีชนะอาสีเสสาปากาลสันติตาชินานาวรจักรยุตตาตัดปากาละล่งกาตาวาตัดปิตาดิสันชาตาปาหิรราชตุปทวาเสสาวิเนยังันตัวนันจชินาเชียสาววัตโตเมสกิเจนะสัทธาสามูดาวทะเลชินาประชาชนหญิงไมิอยาละตังไม่หิตดะเล สถาปเลนสุมังสเพเตมหาปุริสาสภาเอเจวันโตสุกโต,โตสลักโฉชินานุภาเวนะที่ตุปโวรสัมมานุภาเวนะชิตาเลสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตาลาย,ยุสธรรมานุภาวะปรลิตโตจารามิชินาปัชเชียติ บทที่13บมหุมหากาวหุ่งคสัสพิมะเศร้าเต่างคีไมฆทางอุทิตาโหลเสนะมาทางทางนที่ทมวิทินาชิตวามุนิทรนเดสาวันดุเตชมคลานิมาาติเลกามาพิจิตตสักพัติงโคลมปนาลวักกัมาทัขันติตวิินาชิตวามุนินทนเดสาวันดุเตชมคลานินาลังคีนี้าชะวะลังติมันทับตังทาวาคีจะกมาสนีวสุธารุนันต์ตเมตตบุสสกัินาชิตวามุนินทวเดสาวันดุเตชมคลานิ โอเคแต่ค่ะถ้าม่อยากแต่สุดท้านันตังทางวันจิงโยสสามของทีมาแล้ววันแ่อิทีวิสังกัตมาโนชิตวัมุนิทวนเตสับันุเตชุ่มลานีานก,กัตังวันะกัดทมุทธาเราเหอครพิญายจิตใจกัดทวัตเจนะชนะกายามาสียน,นเต,น,เตน,นะสงมาวิธีนาชิตวัมุนิทวนเตสัวันเตชมกลานี ชั้นตังวิหายามัตติจัตตะกวาหะเกตุงวทาพิโรปิตามนาอติอัฏฐาุทธังปัญญาปัปตนนต,นนปนนต,ติปัสเซโตชิตวามุนิโนเตเสาวันเตชุนกลางนินัทุปนันธาภูตจักการวิปุตตาไม่หยุดติปุตเตรเะ,ะเหหลักภูตเกนะห้ามา่าเัญตุยถูกปฏิเสธวินิจนาชิตวามุนิโนเตเสาวันเตชุนกลางนิทุกขะนิทิปูตเกนะสุดทัตถังมาวิสุทธิเจติมิปิฏกการเวทนานยาราใหเรนะวินินาชิตวามุน,น,าน,น,าน,นิโนเตเสา,าวัน,วน,นเตชุนกลางนิ เอตาปิผุท้าชียอมันขราอากาถายวัจนโฮิราให้ในจราเตมันเจนันทีตวันะเนกะวีธนิจจวัฒนวานีมขังสุขังอดีตข้ามยันโรสบัญโยมหากนุยโกนาโถยแตสภปานีนาปุเรตวัปรามีสมตโตสัมโพในมุตตะวเอตนะทศมาตนะหุดเชนคลฉะนนตองพที่ยามูเรศกยานางนันทิพัทโนเอวังตะวัวิเชงหุ่เสียสุชียมันเควลาชิกาปงังเกีเสดปารายปกเียบเสเก ขัถมุท่านะคขบโตมโหสติสุนหัตตังสุมุขหลังสุภภะตังสุหุตังสุภโนสมุทโตจ๋าถืิสังขาระเสืตระการขีนางกายกรรมมังวะจกรรมัตงที่นางมาให้นางมโนกรรมบารณีทีเตปะแะที่นางไา้ที่นางนิกัตตะวันนัตะวันเทรไว้ที่นี้เพราะว่าดูสาวมังขะละขันดูสาวปฏิวตาสาวพุทธานุภาเวนะสัทธาสติมณุดุเตเพราะว่าดูสาวมังขะละขันดูสาวปฏิวตาสาวาธรรมานุภาเวนะสัทธาสติมณุดุเตเพราะว่าดูสาวมังขะละขันดูสาวปฏิวตาสาวาสังฆานุภาเวนะสัทธาสติมณุดุเต บทที่สิบสี่ปฏิทานะคะฐา,ายาเทวตาสันติวิหารวาเสนีทุเปฆาเลบรูิฆาเลต่างิงต่างิงตาทำไมานะท้าวเตปูชิตาสดหิงกระโรนเตทาวิห้ามันทะเลเถรานจามาชาวนวากาจากพิฆวะสารมาิกาธานะปตีอุปาสากาคามาจากเทสายะมาจากอิสราสัป,ปานภูตาสุหิตาเมืวันตุเตชาลาพุชาเยปิจากอันทัสมภาวาสังเสทาชาตาอาถาโวปปา,ปาติกา ิยานิกางธรรมวรางปฏิจจเทสเพปีทุภาษาการณนตูสังขยังธาตูจิรังสตังธรโมรรมัทราจะปุคลาสังโคตูสมะโควะอัถายะจหิตายะจัยอัมเีรักาตุสัตรมโมสัเพปีธรรมจารโนูวุตติงสัมปาปุเนยามะทมเมปะรียปะเวทิเต ปาสันนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศา,าสนสัมมาทารางปเวสันตโตกาเลเทโวปเวสบวสตุปุธิภาวายสตานะังสมิทงังเนตุเมทะนิมมาตาปิตาจาัตระชงังลิจงลังลนะิลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทาบทที่สิเท,ท, 15, ทวตาอุโยชานาคาถา ขุขปัตตาสินิทุกขาเวฆปัตตาสินพระยาสกับปัตตาสินโสกาหุนตุสพเพวิปาเนโนเอตาวัตาจามิสังขยอมุยสัมมนาสภีเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมพัติสิทธิยาทานังทันตุสัทายนะสีลังลักขันตุสัปทาภรหนาวิยตาหุนตุขัสันตุเทวตาคตาสภเพพุทธาภรปัตตาบรรเจกานันจยาภาลังลักขันตานันจเตเชนะลักขังพันธมิสัพพะโสวันที่สิบหกสุมาลคะลัคขันหะหุนตุสพพังสุมาลคังลักขันตุสภีเทวาสธน โธตีหนตูนี้ัานตะลังหนตุสัพพังสุมาขันละคันตูสับปเทวตาสัมมารถทมานุภาเวนะโธติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมาขันละคันตูสับปเทวตาสัมารถสังฆานุภาเวนะโธตีหนตูนี้ลานตรังด้วยอนุภาพแห่งสัญจานี่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนะัยด้วยการสวดสาธยายญ่มน โปพระสูตรพระวันีและคาถหาเานี้ขอขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าวเจ้าให้ผลจากหนูไปทางปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมถอถวยเทยพยายดาทั้งหลายปรดจงอนุโมทนาในการสวดสายายมณและธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนุโมทนาแล้วปรดอนุยพรให้แก่วัตถุมงคลทับปิดใจยอดเศรษฐีเหนยอดเศรษฐีเปลียนไว้คู่หกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น,นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประลิจงสําเร็จศักดิ์สิทธุป,ประการเถิด